นี้ไหลออกมาพอออกมาเพื่อนของหมู่ที่6เข้ามาจับช่องเพื่อนลูกนี้ไม่เข้าประตูครับยังไม่เข้าประตู เป็นการตั้งเตะจากเขตหน้าประตูของหมู่ที่2ตั้งเตะจากเขตหน้าประตูของหมู่ที่2ครับ เริ่มการแข่งขันมาก็สนุกเลยครับคู่นี้ เอายังไงลูกนี้ออกมาข้างสนามเสียลูกนี้ตั้งขึ้นเป็นการทำฟาวล์ของ หมู่ที่2เป็นการตั้งเตะจากเขตฟาวล์ของหมู่ที่6ตั้งเตะจากเขตฟาวล์ครับลูกนี้หมู่ที่6จะตั้งเตะเขต50หลา ลูกนี้ว่ายังไงยกมาให้เพื่อนว่ายังไงถึงหน้าเขตหน้าประตูว่ายังไงลูกนี้ไหลออกมาไหลออกมาว่ายังไงลูกนี้ซัดไปซัดไปว่ายังไงลูกนี้ไปยังไม่เข้า ลูกนี้ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่2หมู่ที่2ยังสกัดออกไปได้ยังไม่เข้าประตูลูกนี้น่าเสียดายครับโอ้โห เดียวเดียวเข้าไปครับยังมาเป็นประตูยังไม่เป็นประตูของหมู่ที่6ครับหวาดเสียวครับลูกนี้ ตั้งติดจากเขตหน้าประตูของหมู่ที่2ออกมาลูกนี้ยกมากลางสนามยังปั๊มบอลกันอยู่บอลยังอยู่กลางสนามบอลอยู่กลางสนามลูกนี้เป็นบอลของหมู่2หมู่2ว่าไงลูกนี้ปั๊มบอลกันออกมา การทำฟาวล์ของหมู่ที่6หมู่2จะได้ตั้งติดจากเขตฟาวล์ของ หมู่2จะได้ตั้งติดจากเขตฟาวล์
โอ้ย
ได้ตั้งเตะมาให้เพื่อนลูกนี้ยกมาว่ายังไงลูกนี้ผ่านแบ็คของหมู่ที่6ได้หรือเปล่าว่ายังไงลูกนี้ไหลออกมาลูกนี้ว่ายังไงไหลมาอยู่กลางสนามว่ายังไงปั๊มบอลเซฟกันอยู่ยกมาถึงกลางสนาม
เร็วเร็วอัด อัด อัดโอ้ เร็ว
บอลอยู่กลางสนามว่ายังไงลูกนี้เข้าปั๊มบอลบอลเป็นของหมู่ที่6หมู่ที่6ว่ายังไงหมู่ที่6เข้ามาทางพุทธลูกนี้ลูกนี้ว่ายังไงลูกนี้ว่ายังไงยังไม่ผ่านมือประตูของหมู่ที่2หมู่ที่2ได้เซฟประตูไว้ครั้งแรกเคาะบอลเร็วให้เพื่อนลูกนี้เคาะบอลเร็วให้เพื่อนของหมู่ที่2หมู่ที่ 2บ้านอ้อหมู่ที่2บ้านอ้อปั๊มบอลกับหมู่ที่6ปั๊มบอลกันอยู่บอลยังอยู่ข้างสนามบอลยังอยู่ข้างสนามไหลออกมาเพื่อนของหมู่ที่6หมู่ที่6ว่ายังไงลูกนี้เคาะบอลตามช่องมาให้เพื่อนเคาะบอลตามช่องมาว่ายังไงลูกนี้ลูกนี้ยังผ่านแบ็คของหมู่ที่2ยังไม่ได้มาถึงกลางสนามบอลอยู่กลางสนามยกยาวอีกครั้งหนึ่งผ่านแบ็คหมู่ที่6ได้หรือเปล่าผ่านแบ็คหมู่ที่6ได้หรือเปล่ายังไม่ผ่านแบ็คหมู่ที่6บอลยังอยู่กลางสนามบอลยังอยู่กลางสนามไหลออกมาเพื่อเป็นของหมู่2หมู่2ว่ายังไงลูกนี้
ออก เดี๋ยวละบอล เอ้ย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 เออ
หมู่ที่สองไหลไปเพื่อนยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกหมู่ที่หก
ออก ทุ่ม
หมู่ที่หกยกยาวไปเพื่อนลูกนี้ว่ายังไงยังไม่เห็นเพื่อนยกยาวมายังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่สองแบ็คหมู่ที่สองเคาะบอลตามช่องให้เพื่อนเคาะบอลออกมาตามช่องให้เพื่อนลูกนี้ว่ายังไงไหลออกมาไหลมาทางปีกซ้ายว่ายังไงลูกนี้ไอ้เจ้าขวาปั๊มบอลกันอยู่กลางสนามปั๊มบอลกันมาบอลยังอยู่กลางสนามบอลยังอยู่กลางสนามไหลออกมาเคาะบอลยังไม่ผ่านของหมู่ที่สองยังไม่ผ่านหมู่ที่สองไหลเข้ามาตามช่องบอลเป็นของหมู่ที่หกหมู่ที่หกเป็นยังไงปั๊มบอลออกมาปั๊มบอลไหลมาลูกนี้ว่ายังไงไหลออกมาผ่านหรือเปล่ายังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกสกัดออกข้างสนามไป
นั่นละ เตะไปเลย
เป็นการได้ทุ่มบอลของหมู่ที่สอง เป็นการได้ทุ่มบอลของหมู่ที่สอง ในการแข่งขันครึ่งแรก0-0เริ่มการมาแข่งขันคู่นี้ก็มันแล้วครับลูกนี้เซตไปเพื่อนลูกนี้ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านหมู่สองยังไงหมู่สองยังเพื่อนลูกนี้ปั๊มบอลกันอยู่ลูกนี้สั้นเจ็บหัวว่ากันอยู่นี่ยังไม่ผ่านอยู่ประตูของหมู่ที่หกเอ้ยเซฟไว้ได้ครับมือประตูของหมู่ที่หกเซฟไว้ได้ลูกบอลเร็วให้เพื่อนของหมู่ที่หกลูกนี้ว่ายังไงยกมาให้เพื่อนยังไม่ผ่านออกข้างสนามไป เบอร์สองได้บอลเบอร์สองได้บอลของหมู่ที่สองหมู่ที่สองไหลไหมเพื่อนลูกนี้ว่ายังไงล็อกบอลเชาะบอลลูกนี้ปั๊มบอลกันอยู่ว่ายังไงว่ายังไงปั๊มบอลกันอยู่หมู่สองและหมู่ที่หกหมู่ที่หกได้บอลได้บอลยังไม่ผ่านของหมู่ที่สองหมู่ที่สองปั๊มบอลกันอยู่กลางสนามบอลยังปั๊มบอลกันอยู่กลางสนาม ลูกนี้ ไหลออกมายังไหลมาลูกนี้ไหมยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกว่ายังไงลูกนี้ปั๊มบอลซ้อนบอลกันอยู่หน้าประตูของหมู่ที่หกหมู่ที่หกว่ายังไงเคาะบอลตามช่องให้เพื่อนเคาะบอลตามช่องไหลบอลเร็วให้เพื่อนลูกนี้ยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่สองยังไม่ผ่านประตูของหมู่ที่สองว่ายังไงไหลออกมาตามช่องเพื่อนลูกนี้ไหลออกมาไหลออกมาลูกนี้ว่ายังไงไหลออกมาไหลออกไปออกข้างสนามไป
เร็วเร็วเร็วลงมาสีส้มลงมาลงมา ลงให้เร็วลงให้เร็ว นั่นละ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับตะกร้อชายหมู่ที่4นะครับบ้านหนองบัวทองพบกับหมู่ที่ 8บ้านโนนยางนะครับลงสนามได้เลยนะครับตะกร้อชายครับ
ยาว ปัดไปเลย รับ
การตั้งเตะจากเขตหน้าประตูของหมู่ที่หกยกยาวมาเพื่อนลูกนี้ถึงกลางสนามบอลอยู่กลางสนามยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่สองยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่สองลูกนี้ยังปั๊มบอลอยู่กลางสนาม
ลงมาลงมาสีส้มลงมา
ยังเคาะบอลปั๊มบอลกันอยู่ยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกลูกนี้ว่ายังไงอยู่กลางสนามยกมาเพื่อนของหมู่ที่สองว่ายังไงยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกยังปั๊มบอลเคาะบอลแทรกบอลกันอยู่ยังปั๊มบอลกันอยู่กลางสนามไหลออกมาไหลออกข้างสนามไป
ยาว ออก เตะเตะว่างเตะ
เป็นการได้ทุ่มบอลของหมู่ที่สองอีกครั้งหนึ่ง บอลอยู่กลางสนามตอนนี้บอลอยู่กลางสนามปรับบอลกันอยู่เพราะบอลแซะบอลกันอยู่ลูกนี้ไหลมาไหลมา เสียงนกหวีดดังขึ้นเป็นการทำฟาวล์ของหมู่ที่6เป็นการทำฟาวล์ของหมู่ที่6ลูกนี้45หลา ว่ายังไงคุณครูสมยศ จะได้ซันโบหรือเปล่า
ออก
ติดตามชมติดตามเชียร์
สีสมลงมาเร็วเร็วเร็ว โอ้ เกือบเข้า
การตั้งฟรีคิกลูกนี้ในระยะ45หลา
สีสมลงมาสีสมลงมาเร็วเร็ว
โดยคุณครูสมยศ ผู้เมตตาคุณว่ายังไงลูกส่งมาว่ายังไงว่ายังไงลูกนี้ว่ายังไงลูกนี้มาไม่โอ้ เซฟโดยประตูหมู่ที่6 เซฟโดยประตูหมู่ที่6เซฟได้ครับลูกนี้ยกบอลเร็วมาให้เพื่อนถึงกลางสนามลูกนี้ปั๊มบอลเคาะบอลกันอยู่ยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่2ยกให้เพื่อนเลยลูกนี้ว่ายังไงยกออกมาไหลออกมาไหลออกมาไหลออกข้างสนามไป
เร็วเร็วเบนแล้วเบนแล้ว เร็วเลย
การตั้งเตะจากเขตหน้าประตู ของหมู่ที่6เริ่มการแข่งขันมาก็สนุกครับลูกคู่นี้
ออก
ตั้งเตะจากเขตหน้าประตูของหมู่ที่6
เตะสูงเตะสูง เตะสูง
ต่อไปเปลี่ยนตัวต้องมาแจ้งกองอำนวยการก่อนนะครับการเปลี่ยนตัวนะครับ
นั่นละนั่นละ
เป็นการตั้งเตะจากเขตหน้าประตูของหมู่ที่6ยกมาให้เพื่อนลูกนี้ว่ายังไง
เร็ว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 โอ้
ยังไม่ได้ลูกนี้ไหลออกมา เสียงนกหวีดดังขึ้นมาเป็นการฟาวล์ของหมู่ที่2เป็นการฟาวล์
เออออก
ลูกนี้ตั้งเตะจากเขตฟาวล์ของหมู่ที่6ไหลครับหมู่ที่2
อืม
เริ่มการแข่งขันมาก็เริ่มมันนะครับ
อ๋อ
ตั้งตีจากเขตหน้าประตูของบอลที่2ยกมาเพื่อนลูกนี้ว่ายังไงบอลมาถึงกลางสนามบอลอยู่กลางสนามเป็นบอลของหมู่ที่6ยกให้เพื่อนลูกนี้ยังปั๊มบอลยังเคาะบอลแซะบอลกันอยู่เล่นต่อครับลูกนี้กรรมการให้เล่นต่อว่ายังไงลูกนี้ถึงมาประตูของหมู่ที่2หมู่ที่6 ใส่มาลูกนี้ว่ายังไงลูกนี้ผ่านแม็กของหมู่ที่2ได้หรือเปล่ายังผ่านแม็กของหมู่ที่2ไม่ได้ยังเคาะบอลปั๊มบอลแซะบอลกันอยู่ข้างสนามยังปั๊มบอลหมู่ที่6ได้บอลลูกนี้ยังไม่ผ่านแม็กของหมู่ที่2หมู่ที่2ยกต่อถึงกลางสนามลูกนี้ยังไม่ผ่าน
ฟาดไปใกล้เลย พอตา โอ้โก้เร็วแต่ว่า
หมู่ที่ 6ยังไม่ผ่านหมู่ที่6หมู่ที่6ใช่ไหมเพื่อนลูกนี้ว่ายังไงออกมาข้างสนามมาไงลูกนี้ยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่สองยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่สองยังจะอยู่กลางสนามยกยาวลูกนี้ว่ายังไงไหลออกมาไหลออกมาถึงหน้าประตูถึงเซฟประตูไว้ได้โดยหมู่ที่สองเล่นเร็วเล่นเร็วลูกนี้มาให้เพื่อนของหมู่ที่สองว่ายังไงหมู่ที่สองหมู่ที่สองเคาะให้เพื่อน
ออก อีกแล้ว
ยังไม่ผ่าน หมู่ที่หกหมู่ที่หกมาถึงกลางสนามปั๊มบอลปั๊มบอลว่ายังไงลูกนี้หมู่สองได้บอลหมู่สองเร็วลูกนี้ลูกนี้โอ้ยถึงหน้าประตูของลูกที่หก เก็บได้โดยประตูของหมู่ที่หกยกยาวให้เพื่อนลูกนี้ไหลออกมายกมาให้เพื่อนว่ายังไงลูกนี้ยกมาให้เพื่อนไหลออกมาไหลมาถึงข้างสามไหลมาถึงข้างสามว่ายังไงลูกนี้ปั๊มบอลแทรกมาอยู่ไหลมายังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่สองหมู่ที่สองว่ายังไงหมู่ที่สองเคาะบอลให้เพื่อนปั๊มบอลแทรกบอลกันอยู่กลางสนาม
เออเจ็บ เออ ระวังลงมาเนี่ยลงมาเนี่ย
บอลยังอยู่กลางสนามปั๊มบอลแทรกบอลกันอยู่บอลยังอยู่กลางสนาม
เอา คือบอลลงมากันเห็นเนี่ยจะคน
ว่ายังไงลูกนี้เป็นของหมู่สองหมู่สองว่ายังไงหมู่สองเช็คหาเพื่อนไหลออกมาให้เพื่อนลูกนี้ว่ายังไงไหลออกมายังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่หกเสียงนกหวีดดังขึ้น
จับไปเร็วได้ เขาซาเขาเซฟให้เร็วเลย นั่น เร็วเร็วเร็ว
มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับนักกีฬาหมู่ที่หก
เร็วออก ออกข้างออกข้างเตะ ตั้งเตะตั้งเตะ เร็ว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 เลย
สนามลงสนาม ปฐมพยาบาลเบื้องต้นของผู้บาดเจ็บของนักกีฬา ตอนนี้นักกีฬาได้รับบาดเจ็บครับของหมู่ที่6ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ออก
ยังเสมอครับ
ล้ม
0-0 ระหว่างหมู่ที่ 2และหมู่ที่6คู่นี้ก็มันครับหนึ่งคู่
บ่ได้เจ็บบอลดอก
ได้เจอกันทั้งคู่นี้ ยังทำประตูกันไม่ได้ยัง0-0
อ่า
ในระหว่างหมู่ที่6 นั้น
ระวังระวังระวัง
ได้แข่งขันกันมา เป็นครั้งที่2
เอ้ย อย่าเอ้ยระวังออก
ต้องชนะอย่างเดียวสำหรับหมู่ที่6 ครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับ
ตีไปเลย
เบอร์29เข้า เบอร์ ผู้ได้รับบาดเจ็บครับออกโอเคครับโอเค การแข่งขันต่อครับลูกนี้โดยสปีดเป็นนักกีฬาของหมู่ที่6ยกมาลูกนี้ เริ่มบอลใหม่ ถึงหน้าประตูหมู่ที่2ประตูหมู่ที่2ยกมาถึงกลางสนามบอลยังอยู่กลางสนามว่ายังไงลูกนี้ยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่2หมู่ที่6ว่ายังไงลูกนี้หมู่ที่2ถึงเพื่อนถึงเพื่อนถึงเพื่อนแล้วว่ายังไงยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่ 6หมู่ที่6ว่ายังไงลูกนี้เคาะบอลให้เพื่อนยังเป็นการปั๊มบอลบอลยังอยู่กลางสนามยังอยู่กลางสนามเคาะบอลเช็คบอลไหลออกมาไหลออกข้างสนามไป
ออกทุ่มทุ่ม อัดกันไปเลย
เป็นการได้ทุ่มบอลของหมู่ที่6อีกครั้งหนึ่ง จะได้ทุ่มให้เพื่อนทุ่มลูกนี้ออกมายังไงยังไม่ผ่านแบ็คของหมู่ที่2หมู่ที่2ยกออกมาลูกนี้ยกออกมาถึงเพื่อนอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งยังไงนอกบอลเคาะบอลเซบอลมาของหมู่ที่2ยังไงลูกนี้ยกมายกมายังได้เล่นต่อเป็นการได้เล่นต่อยังไม่มีการฟาวล์เกิดขึ้นว่ายังไงลูกนี้ปั๊มบอลกันอยู่กลางสนามไหลออกมาเพื่อนเป็นของบอลหมู่ที่6หมู่ที่6โดยนำใจนักกีฬาลูกนี้เปิดออกข้างสนามไป
ออก <laughs>
ลงอยู่ในทุ่มบอลนี้แพทย์สนามของหมู่ที่2ครับแพทย์สนามของหมู่ที่ 2
เร็วเร็ว เกือบเข้าเกือบเข้า
ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ดาดนิดเดียวสุยนิดเดียว
ให้กับนักกีฬา
โอ้ย
เป็นการปฐมพยาบาลของหมู่ที่2ครับ ด้วยสกอร์ประตูต่อ0ครับหมู่ที่6เบอร์8ออกครับเบอร์14เข้าของหมู่ที่6ครับโอเคครับเป็นการเปลี่ยนตัวต้องแจ้งคณะกรรมการกลางทุกครั้งนะครับที่จะมีการเปลี่ยนตัว
อืม
ของนักกีฬาทั้งสองทีม เกมต่อครับสำหรับหมู่ที่2และหมู่ที่6การได้ทุ่มบอลของหมู่ที่2ว่ายังไงลูกนี้โดยสปีดนักกีฬา
อ่า
เป็นการเริ่มบอลกันต่อครับลูกนี้บอลเป็นของหมู่ที่6หมู่ที่6เคาะมาให้เพื่อนเคาะมาให้เพื่อนบอลเป็นของหมู่ที่ 6บอลยังอยู่ข้างสนาม
อะละนั่นละ หมดเวลาครึ่งแรก
บอลยังอยู่ข้างสนามไหลออกมาปั๊มบอลกันอยู่
หมู่ 3นาตุนหมู่9 สำโรงพิมานตอนนี้เสมอ0-0นะครับ
ปั๊มบอลกันอยู่ข้างสนาม ยังผ่านมือประตูของหมู่ที่2ไม่ได้